กับเอเลี่ยนโอ้โลป้าโรลี่
อ่า ลอลี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตบปลาก่อน
อะไรครับเนี่ย
อ่าไม่ได้นะมันส่งมา
ส่วนคนอื่น ส่วนป้าโรลี่จะโดดสับตอยไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอ้า เฮ้ยต้องเจอป้าหน่อย เดินดันน่ะ
ไหนผมขอแตะตัวหน่อยที่ป้าโรลี่เนี่ย
เออป้าตายในทะเลตายง่ายต้องจำได้
แตะสักนิด
เฮ้ยตะโกนบอกป้าไปป้าใจเย็นอายุเยอะแล้วระวังสังขารบอกงี้ <laughs> อย่าหักโหม
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรต่อยอะไรต่อย
ไม่ทันพี่ธนูวิ่งมาก่อนมันอันนั้นน่ะ
มูฟเมนต์มันมูฟมาเลยเหรอไวจังวะ
ใช่แล้วไอ้นี้ไอ้ตะคินอีกหาดึงไม่ทันแน่นอน
โอ้โลให้โลให้โลให้
แม่โล่ขวานนะพี่แข็งแรงสุดละโดดแล้ว
โอ้โหมันใส่แล้ววะ
เหมือนลากเขามาฆ่าตัวเองวะ
เออ
ต่อยก็บอกดีผมคนเชียงใหม่ครับ เปล่าว่าคนเชียงใหม่เหมือนกัน
เฮ้ยฝั่งนู้นตายคนหนึ่งวะใครไปฆ่าเขาระวังเขาเดือดมาไล่หน้าบ้านนะ
ผมฆ่าไปตัวหนึ่งอะพี่โย ผมไปแตะใครมาไม่รู้
เราไม่ตาย
ไปไหมเราจะไปไหมหรือเรารอเขามาตีหน้าบ้านดีกว่าใกล้ดีเรา
โอ้ย นั้น
อืม
ลงเสริมได้เรื่อยๆนะ ใครวิ่งไปนู่นแล้วตาแก๊ป
เขากำลัง เขากำลังอ้อมมาไม่ใช่เหรอพี่
โอ้โห
ไปตามตาแก๊ปไปตามตาแก๊ปไป
อ้อมมา อ้อมพี่โยมีคนอ้อมไม่ใช่
มา มาหนึ่งตัว
คนอ้อม หลังเข้าพี่มันขึ้นบันไดมา ใช่ ดูแล้ว
เฮ้ยใครอะใครอะใครอะ ใครอะตัวเคชื่อตัวเคขึ้นต้นใครอะ ไปมันเข้าหลังแล้วชิบิว โลแป๊บ
นึกว่าหลอกเรา
ทำอะไร ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยอย่าฆ่าได้ไหม
อยู่ไหนผม
ผมเปิดโปรเจกต์ไทยให้มันกันใครได้อาเชอร์
โดดแล้วพี่
เอ้ยแอะเอ้ยเชี่ยแอะไม่ทัน เอ้ย
ลอย
ยินไปไหนยิน
เอ้ย
ไปนะพี่
ผมไม่เห็น มันไปไหนแล้วอ่ะ เหี้ยโอ้ย
โอ้
พ่นขี้ปากใส่กูทำไม
มันมีเวลาประมาณ3 วินะกว่ามันจะบึ้มพี่ตายนะโถยินไม่ขัดให้พี่หน่อย
กลับไปหาพ่อครับ อะไรสิมา
แม่งมาเอาแบบผมไม่รู้ผมกำลังจะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าพี่โยแบบไปเช็คว่าตรงเนี้ยมีใครหรือเปล่าไงแล้วหัน
เออ
อีกทีคือพี่โยเรียกผมแบบ <laughs> เรียบร้อย ตอนอยู่กลางก็โดนมันระเบิดใส่พ่อเป็นตาลิบันหรือไงวะ ดอกเดียวล่วง
ป้าน้องก็คนเชียงใหม่นะอย่าทำแบบนี้พี่
เออ เดี๋ยวรอ ไอ
โดดตรงกลางทั้งหมดเลย
โอ้ยมันจะ
อ่า รัดไม่ขึ้น
ป้าป้าป้า
<laughs>
เฮ้ยเขาตายบ้างปะเขาตาย3 ศพแล้วว่ะใครบ้างวะตาย
แอร์ตายตัว
มันดู มันดูสกอร์ตายไม่ได้อะ
เฮ้ย 4แล้ว
ไม่คือ
เฮ้ยเราแพ้เป็นเรื่องธรรมชาติแต่เขาโดนเราฆ่าดิเขาควรอายนะ
เราอะ
เอเลี่ยน
แล้วใครไปขโมยของเขามา
โล
แค่นี้ยังโดนเขาฆ่าไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ
ทำอะไร
ไปแล้ว
ปล่อยขโมยได้เลยเหรอ
ธนูเก็บสแต็กแล้ว
เขาไม่สนหรอก
แอร์ แตก
ธนูจะตายแล้ว ไม่อาจจะไปลง
ข้างหลังมึงอ่ะยีนมึงไม่เห็นเหรอ
<laughs>
หมดแล้ว skill ผม
โดดไม่เข้าด้วยนะ
เออ
เบดแดน ไอ้เตี้ยเอ้ย
โอ้ไม่ทัน
เตี้ยจัดมองไม่เห็นใช่ไหม
เราไม่มี skill แล้ว
ใช่ไหมแพลวมันเตี้ยจัดมองไม่เห็นมันวิ่งลอดขาไปใช่ไหม
โอ้โหวางขาผมก็แบบพอดีเลยนะ
กินยาก่อน เดี๋ยวมีโซ่
นี่คือมันคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ไม่มี skill แล้วพี่
เรียบร้อย
แอดมึงเล่นกูอีกแล้ว
อู้อู้อู้ แอดเข้าหลังเลยพี่โย
ใช่
เออ
มันกำลังหักคอพี่อยู่
สมกับเป็นแอด
ครับผมเออ
ถ้ามูซองตอนถ้ำเนี่ยถ้ำหนึ่ง
ป้าโรลี่ลอยจะตายแล้ว
โอ้
ไปเปิดโลกอีกเนี่ยสายสามมัน สกิลมันรอบวงโลก
อืม
ป้าจะตายแล้วแต่ไม่พอเพิ่มเลือดด้วยนะ สายสามมันโกงจริง
ตายป้าโรลี่
อ้าว ใครจะลงไปคนเดียว
โอ้มันแอบไม่ได้อะไรวะ
แล้วไปตกอยู่นู่นเขาก็ไม่ยอมเก็บไปใส่นะ
เตีย
เบื่อ
อันนี้
เอ้ยพี่เอ้ย
ดีกว่ารีเบลนะ
Damage
เฮ้ย damage 3 ล้าน 3ว่ะ
อ้าวได้คิวหนึ่งด้วย
คัมมิ่ง
ได้เฉย
สองล้าน
ดีกว่ารีเบล รอบเนี้ยถูกไหม
เออ เห็นไหมเราก็เริ่มฆ่าเขาได้แล้ว
แอดเขาบางไง รู้สึกว่าแอดบางนะ กับไอเตีย
ชนะแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ชนะเลยไม่มีผม
เออ
เย่
เย้
เพิ่งเข้าเลยนะ
ตอยเจ็บ
เข้ามา
ขนาดห้า
ผมเจ็บ
อะไรตอนนี้วันนี้
แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวนะฝั่งนู้นก็หลุดครับคนนึง
เอาเหรอ
ฝั่งนู้นตัวไฟก็หลุดครับ
เออนู่นอ่ะโซไฟหลุด
โซไฟไม่มีของ
ถึงว่าไม่เจอเลย โอ้ได้1,800เลย
ไปแยกย้ายแยกย้าย
ขอบคุณครับ
ชนะแล้วโว้ย
ชนะแต่ผมไม่ทำหาอะไรเลย
ชนะแล้วโว้ย
โอ้ยนอ
โอ้ย
เวลาข้างนอกแป๊บนึง
ป่าแยกย้อยเฮ้ยชนะแล้วนะ